ก็กลับสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับท่าทางฟรีๆนะครับน้องสอนรับตัวละครฟรีๆนะครับน้องเราก็สอนรับของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับน้องแล้วก็จะมารีวิวเซ็ตโทเค็น rank ตัวใหม่ด้วยนะครับน้องๆที่แบบว่าทุกคนถามมานะครับน้องว่าตอนนี้นะครับใกล้จะ re-rank แล้วนะครับน้องเราก็อีกไม่กี่วันจะ re-rank แล้วนะครับน้องเราก็เซตใหม่นะครับน้องจะอัปเดตเข้ามานะครับจะมีอะไรบ้างนะครับน้องเราก็น่าสนใจแค่ไหนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าเซ็ตโทเค็น rank ตัวใหม่นะครับน้องที่แบบว่าสามารถแลกได้ฟรีๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยว่ามีท่าปักธงด้วยนะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะมีทางด้านของชุดฟรีๆ skin ปืนด้วยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าเซ็ตโทเค็น rank จะได้อะไรบ้างนะครับเนาะสำหรับเซ็ตโทเค็น rank ตัวใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องวันนี้พี่ก็เตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็สอนรับของฟรีด้วยนะครับวงน้องแล้วก็พี่ก็มาแจกตัวละครฟรีๆด้วยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วดูคลิปนี้ให้จบนะครับวงน้องกลับมากดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอล็อกอีก1ตัวนะครับวงน้องก็สามารถรับกันได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากพี่นะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้ด้วยนะครับวงน้องเราก็แจกให้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับเนาะเราก็เมื่อเช้าก็แจกตัวละครไปแล้วนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของตัวละครโคโน่นะครับน้องก็แจกไปเมื่อเช้าแล้วนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่ได้ไปนะครับน้องก็กลับมาคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องว่าจะมีการ re-rank นะครับเนาะแล้วก็การ re-rank ครั้งนี้นะครับวงน้องจะมีทางด้านของ reset token ใหม่นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องสิ่งที่แบบว่าจะสามารถแลกได้ฟรีๆนะครับเนาะสิ่งแรกเลยนะครับวงน้องจะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเซ็ต rank ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถแลกได้ฟรีๆด้วยโทเค็น rank นะครับเนาะแล้วก็สามารถรับได้ฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาแพ็คคู่กันเลยนะครับวงน้องก็มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ทั้งผู้ชายนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือใช้เพียงโทเค็น rank เท่านั้นนะครับเนาะเพื่อการแลกนะครับวงน้องก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือสะสมโทเค็น rank ไว้เยอะๆเลยนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดผู้ชายนะครับเนาะก็แยกให้เราถึง4ชิ้นส่วนนะครับที่แบบว่าทุกคนจะสามารถแลกได้ฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับเนาะที่แบบว่าแลกได้ฟรีๆเหมือนกันนะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ชุดฟรีๆนะครับเนาะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือ reset ใหม่นะครับเนาะมีชุดฟรีๆมาด้วยนะครับวงน้องเราก็ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าถามมานะครับวงน้องว่ากิจกรรมท่าปักธงจะอัปเดตเข้ามาเมื่อไหร่นะครับวงน้องก็คือในการ re-rank นะครับเนาะจะมีทางด้านของกิจกรรมท่าปักธงอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็เป็นการ 8v8 นะครับเนาะเราก็มีโทเค็นสีแดงนะครับวงน้องก็เป็นโทเค็นตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในการหลัง re-rank นะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้ท่าปักธงตัวนี้นะครับเนาะก็มีสิทธิ์รับทุกคนแน่นอนนะครับวงน้องแล้วก็จับประไม้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ท่าปักธงตัวนี้นะครับวงน้องก็คือมีแน่นอนนะครับเนาะมีการอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้แบบนี้นะครับวงน้องหรือว่าอยากได้ท่าทางตัวนี้นะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้อง แล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้จริงๆนะครับวงน้องตอนนี้นะครับเนาะรีบซ้อมตี้ได้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ซ้อมฝีมือตัวเองได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าถ้าปักธงตัวนี้นะครับวงน้องถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่าจะเป็นการแข่งขันเก็บโทเค็นนั่นเองนะครับวงน้องก็จับประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นั่นเองนะครับวงน้องก็ถือว่าอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องยังจะมีทางด้านของกระเป๋านะครับเนาะที่แบบว่าสามารถแลกได้ฟรีๆแลกได้ยกเซิร์ฟนะครับวงน้องก็เป็นกระเป๋าตัวนี้เลยนะครับเนาะก็คล้ายๆท่าปักธงเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆนะครับวงน้องเราก็สามารถแลกได้ฟรีๆด้วยโทเค็นแรงนะครับเนาะแลกได้ทุกคนแน่นอนนะครับเนาะก็ถือว่าสามารถรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟเองนะครับเนาะกับกระเป๋าตัวนี้นะครับวงน้องก็แลกได้ด้วยโทเค็นแรงนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเท่มากนะครับเนาะกับกระเป๋าตัวนี้นะครับวงน้องเราก็ได้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะเราก็ ice wall ตัวนี้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าขึ้นแดงได้นะครับวงน้องก็รับไปเลยนะครับเนาะสำหรับ ice wall ตัวนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าถ้าใครอยากได้ก็ขึ้นแดงให้มันได้นะครับเนาะก็สามารถรับกันได้แบบนี้เลยนะครับวงน้องเราก็วันนี้นะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็มีเหมือนกันนะครับเนาะเป็นกิจกรรม login 8 วันนะครับวงน้องรับ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืน FAMAS ตัวนี้นะครับเนาะก็คือง่ายๆเลยนะครับวงน้องเข้ามาเกมทุกวันนะครับเนาะเราก็ได้ skin ปืนฟรีๆแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเนาะแค่เราเข้ามาเล่นเกมนะครับวงน้องทุกวันนะครับเนาะให้ครบ 1 สัปดาห์เท่านั้นนะครับก็รับไปเลยในส่วนของ skin ปืน FAMAS ตัวนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า skin ปืน FAMAS ตัวนี้นะครับจะมาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะเราก็อย่าลืมเข้าเกมทุกวันด้วยนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับวงน้องเราก็ skin ปืน FAMAS ตัวนี้นะครับมี stack ด้วยนะครับวงน้อง stack ของมันนะครับวงน้องก็คือบวกระยะนะครับเนาะลดความเร็วในการ reload ครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของ magazine นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่า ลวดลายนะครับน้องๆก็คือเป็นสีชมพูนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าต้อนรับวันวาเลนไทน์เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนถาวรนะครับเนาะแบบไม่ต้องทำอะไรแบบไม่ต้องเติมไม่ต้องเสียเพชรนะครับเนาะไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยครับน้องๆก็คือเข้ามาในเกมนะครับเนาะให้ครบ 8 วันเท่านั้นนะครับก็รับไปแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะกับ skin ปืนตัวนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า skin ปืนตัวนี้นะครับน้องๆก็คือตอนนี้นะครับเอามาแจกให้ฟรีๆสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่อยากพลาดนะครับเนาะก็สามารถรับได้นะครับเนาะหรือว่าถ้าอยากเติมเอาก็ได้นะครับน้องๆเพราะว่าในอนาคตนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็จับประไม้เลยนะครับเนาะวันนี้แจกให้ฟรีๆรีบรับไว้ดีกว่านะครับน้องๆก็จับประไม้เลยถ้าคนไหนอยากได้นะครับน้องๆก็เข้าเกมทุกวันนะครับเนาะให้ครบ 8 วันเท่านั้นนะครับน้องๆอย่าว่าพี่ไม่บอกนะครับเนาะการรับก็ง่ายนิดเดียวนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรม login นั่นเองนะครับเนาะก็จับประไม้เลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับสายเติมนะครับเนาะก็มีการอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับน้องๆก็คือสำหรับสายเติมนะครับก็เป็นทางด้านของ skin หมัดตัวใหม่นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าชอบสะสมหมัดนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็เป็นการสะสมลูกแก้วนะครับเนาะให้ครบ 5 ลูกนะครับน้องๆเพื่อรับหมัดฟรีๆครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าถามถึงของเกลือนะครับน้องๆในนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็มีชิ้นส่วนตัวละครนะครับเนาะกล่องปืนอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับของเกลือนะครับน้องๆแล้วก็ของที่เราจะได้นะครับเนาะก็คือ1เลยนะครับน้องๆจะเป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะบัตรปืนนะครับน้องๆแล้วก็ลูกแก้วนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ ice wall นะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะหมัดน้ำแข็งนะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นสีฟ้าออร่าแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นน้ำแข็งแบบนี้เลยนะครับน้องๆถ้าใครอยากได้หรือว่าสะสมหมัดตัวนี้นะครับเนาะหรือว่าชอบสีนี้นะครับน้องๆก็คือสามารถสุ่มได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ 5 ครั้งนะครับเนาะอยู่ที่100 เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็เท่ากับว่าครั้งละ 20 นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องแต่ถ้าเราสุ่มครั้งเดียวนะครับเนาะจะ25 เพชรนะครับน้องก็คือเราเสียเปรียบมากๆเลยนะครับเนาะก็คือถ้าจะสุ่มจริงๆนะครับเนาะต้องมีเพชรประมาณ3 หา 5,000นะครับน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องได้ไซส์เพชรประมาณ3 หา 5,000นะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้หมัดตัวนี้นะครับน้องต้องเตรียมเพชรนะครับเนาะประมาณ 5,000 เพชรนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า 3,000 เพชรอาจจะมีลุ้นนะครับเนาะแต่อาจจะไม่ได้ก็มีนะครับน้องเราก็ถ้าเกลือจริงๆนะครับเนาะอาจจะถึง 5,000 ก็ได้นะครับน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะแต่ถ้าดวงดีก็มีนะครับน้องก็คือ 1,000 เพชรก็ได้เลยก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็บอกกันต่อด้วยนะครับเนาะว่าถ้าจะสุ่มนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับน้องต้องมีเพชรประมาณ 3,000 นะครับน้องก็คือขั้นต่ำนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็ฝากกันด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องคนใดนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มนั่นเองนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับน้องส่วนกิจกรรมทั้งหมดที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็มีประมาณนี้นะครับเนาะก็คือเซต re-rank ตัวใหม่นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของท่าปักธงนะครับเนาะแล้วก็กระเป๋านะครับวงน้องแล้วก็มีชุดฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็ ตอนนี้นะครับวงน้องเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็มีการแจกเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็มีการแจกท่าทางฟรีๆนะครับเนาะเล่นกิจกรรมได้สะสมดาวนะครับวงน้องเพื่อแลกซื้อได้เองครับเนาะแล้วก็ยังมีทางด้านของ skin ปืนถาวรด้วยนะครับเนาะที่มาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องก็ถือว่ารับกันไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับเนาะสำหรับตอนนี้นะครับวงน้องของฟรีเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับวงน้องตอนนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองนะครับเนาะเราก็อย่าลืมนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับเนาะก็ฝากกดกระดิ่งหน่อยละกันนะครับเพราะว่าพี่จะถึง 200,000 sub แล้วนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะพี่ก็มารายงานของฟรีให้ดูแล้วนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย